สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี คำถามประจำรายการในวันนี้ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเครือ เอ เอส ที วี ผู้จัดการนั้นได้ค่อยๆทยอยปลดพนักงาน เพราะว่า ธุรกิจในเครือ สื่อสิ่งพิมพ์นั้นไม่สามารถทำกำไรได้มากเท่าที่เขาได้ตั้งความหวังไว้นะครับ คือมีข่าวลือใน เว็บข่าวหลายสำนักแล้วว่าตกลงแล้วตอนนี้เนี่ย เอ เอส ที วี Manager นั้นค่อยๆปลดพนักงาน เพราะว่าธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์นั้นไม่สามารถ สร้างกำไรได้เท่าที่ควรนะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ถ้าเชื่อก็พิมพ์ วี หนึ่ง ส่งเข้ามา ถ้าไม่เชื่อก็พิมพ์ วี สอง ส่งเข้ามานะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าข่าวนี้ยังไม่อยู่ในสื่อกระแสหลัก แต่ว่าอยู่ในเว็บบล็อกต่างๆ ก็เลยนำมา ถามท่านผู้ชมในรายการนี้ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการจะมาดู ตัวเลขกันว่าตกลงแล้วผลนั้นเป็นอย่างไร พูดถึงเรื่องของเครือ เอ เอส ที วี Manager ต้องพูดถึงคุณคำนูนสิทธิสมานนะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่แปลกว่า ในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยหลังจากที่มีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ คือหลังจากที่มีการฉีกรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยแล้วมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีสวที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยก็จะมีรายชื่อของสวที่สามารถรวมกลุ่มกันได้เป็น สี่สิบ สว สี่สิบ สว ในที่นี้ก็มักจะเสนอในเรื่องที่ ค้านการทำงานของฝ่ายบริหารนะมักจะเสนอในเรื่องที่ หลายครั้งนั้นสังคมก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณกำลังขัดขารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพียงเพราะว่าคุณไม่ต้องการให้รัฐบาลนั้นบรรลุในเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือ คุณมีเจตนาที่ดีต่อประเทศชาติจริงๆคือมีคนตั้งคำถามในแต่ละครั้งที่กลุ่ม สี่สิบ สว เคลื่อนไหวว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย คุณต้องการโชว์กำลังศักยภาพที่มีอยู่ในการที่จะขัดไม่ให้รัฐบาลสามารถทำงานได้คุณต้องการเป็นเพียงฝ่ายค้าน ในสมาชิกวุฒิสภา หรือคุณกำลังคิดถึงโอกาสในการเจริญเติบโตของประเทศที่แท้จริง คุณคิดถึงเศรษฐกิจของประเทศในการเติบโตไหมหรือคุณมัวแต่คิดถึงการตรวจสอบ แล้วหนึ่งในหัวหอกที่หัวหอกของสสสวสี่สิบคนเนี่ยก็คือคุณรสนาโตศิตระกูลแต่ว่าอีกคนหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญนะฮะและทุกครั้งที่พูดอะไรเนี่ยกลายเป็นประเด็นทางที่สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์หลายฉบับนำไปวิเคราะห์กันต่อ เหมือนกับว่าเป็นมุมมองในเชิงลึกทางวิชาการ จากคนที่มีประสบการณ์ด้านกฎหมายด้านการเมืองอย่างครบถ้วน คนคนนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงคือคุณคำนูนสิทธิสมาน ซึ่งไหนๆสื่อกระแสหลักก็ให้ความสำคัญกับคำพูดของคุณคำนูนมากเหลือเกินนะฮะให้ความสำคัญมากเหลือเกินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราสาทพระวิหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาล ด้านอื่นๆแม้กระทั่งเรื่องการแก้ไขพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ยรู้สึกว่าฟังคุณคำนูนมากเหลือเกินนะฮะวันนี้มาดูประวัติของคุณคำนูนแล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณคำนูนนั้น อยู่กับผู้จัดการมากี่ปี อยู่กับผู้จัดการเนี่ยนะฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลมากี่ปีเพราะว่าผมนั่งคิดไปคิดมาตกลงแล้ว คุณคำนวณเป็นสวสรรหาหรือ เป็นคนสนิทของคุณสนธิลิ้มทองกุลกันแน่หรือมีสองบทบาทพร้อมกันเพราะว่าการมีสองบทบาทนี้พร้อมกันนั้นไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนคือสามารถเป็นสวสรรหาที่ดีได้ นะฮะ แล้วก็เป็นคนสนิทของคุณสนธิเป็นเหมือนมือขวาเปรียบเสมือนมือขวาคุณสนธิ พร้อมกันได้มีไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน คงไม่มี คุณคำนูณนั้นได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานะฮะแล้วก็ได้ทำงานหนังสือพิมพ์แนวการเมืองหลายฉบับ สู่อนาคตนะฮะไทยนิกรจตุรัสเป็นต้นนะฮะมีผลงานโดดเด่นคือเป็นผู้ที่สัมภาษณ์พระเทพกิติปัญญาคุณหรือกิติวุฒโต กิติวุฒโธภิกขุในหนังสือพิมพ์จตุรัสถ้าคุณยังจำได้ตอนนั้นเนี่ยมีคำสัมภาษณ์นะฮะจากพระนะฮะที่บอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์นั้นไม่บาป ก่อนเหตุการณ์ หก ตุลาไม่นานนะฮะคราวนี้คุณคำนูณเขาก็ดังในฐานะนักหนังสือพิมพ์มาพูดง่ายๆ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งสวสรรหาเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยี่สิบสอง ปีมาแล้วนะฮะ ได้เข้าทำงานในเครือผู้จัดการ มาจนถึงปัจจุบันปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นบรรณาธิการอาวุโสของเครือผู้จัดการผมไม่แน่ใจว่าคุณคำนูณได้ลาออกจากตำแหน่งบรรณาธิการอาวุโสของเครือผู้จัดการแล้วหรือยังนะฮะผลงานในการเป็นคอลัมนิสต์แต่ผมแน่ใจว่าคุณคำนูณยังเขียนให้กับเว็บ Manager อยู่หลายครั้งเข้าไปเนี่ยบางทีเขียนใน Facebook Manager ก็เอาไปลงให้ก็เปรียบเสมือนเป็นคอลัมนิสต์กิตติมศักดิ์ละกันเพราะว่ามีบท บทความที่ทุกครั้งที่พูดที่เขียนใน Manager ก็เอาไปลงให้นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็มีโอกาสเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ทางช่อง เอ เอส ที วี อยู่หลายรายการนะครับคนก็ติดตามกันเยอะหลังการยึดอำนาจปี สี่เก้า คุณคำนูณได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกนิติบัญญัติแห่งชาติ นะฮะสภาที่มาจากการรัฐประหารตอนนั้น ในสัดส่วนของสื่อมวลชน ผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นเป็นสัดส่วนสื่อมวลชนหรือ มันเป็นสัดส่วนของสื่อมวลชนเฉพาะบางสำนักเพราะว่าผมไม่เห็นว่าสื่อมวลชนสำนักอื่นเขาเห็นด้วยกับการที่คุณคำนูณเข้าไปอยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเลยหรืออาจจะเฉพาะสำนักที่เห็นด้วยก็ได้ตอนนั้นแต่หลังจากนั้นคุณคำนูณได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาในแบบสรรหา ผมมานั่งคิดทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ หนึ่งในปัญหาของการที่มีสวสรรหาคือคุณได้คนอย่างนี้เข้าไปอยู่ข้างใน มันไม่ใช่ว่าการที่มี background เป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังการที่มี background เป็นคนที่ทำงานกับหนังสือพิมพ์ชั้นนำและที่ไม่ได้เป็นชั้นนำหลายฉบับการที่มี background ที่เกินเคลื่อนไหวในกลุ่มของ นิสิตนักศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า background อย่างนี้ไม่ดี แต่ประเด็นก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อคุณมีสวสรรหาแล้วคุณได้สวสรรหาที่เป็นตัวแทนของประชาชน หรือผู้ประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่งอย่างแท้จริงหรือไม่หรือคุณเพียงแค่ได้สวสรรหา ที่เป็นคนสนิท เป็นเป็นเปรียบเสมือนมือขวา ของผู้ที่ต้องการมีอิทธิพลทางการเมืองผ่านสื่อของตนเอง คือถ้าให้ผมมานั่งนึกดูถ้าคุณจะมีสวสรรหาแล้วคุณได้มือขวาคุณสนธิลิ้มทองกุลเข้าไปแล้วเสร็จแล้วสังคมกระแสหลักซึ่งอาจจะไม่รู้อะไรเลยมานั่งฟังคำพูดคำเขียนของคุณคำนูน และดันไปคิดตามว่าเป็นกอสเปล เป็นคำพูดคำเขียนของผู้ที่ มีความรู้ความสามารถทางกฎหมายทางการเมืองทางประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งพูดเรื่องปราสาทพระวิหารแล้วโหโดนเหลือเกิน พูดเรื่องการรัฐประหารแล้วโดนเหลือเกินพูดเรื่องสื่อมวลชนแล้วโดนเหลือเกิน ทั้งทั้งที่คุณคำนูนก็คือพูดง่ายๆคนสนิทคุณสนธิ แต่สังคมกลับ คล้อยไปตามสิ่งที่พูดว่ามันคือ gospel บางทีมันอาจจะเป็นเพียงสิ่งที่คุณสนธิต้องการที่จะได้อ่าน หรือได้ฟังก็ได้ ไม่มีใครในสื่อกระแสหลักกล้าพูดถึงคุณคำนูน วันนี้ Daily Dose ก็เลยต้องพูดถึงคุณคำนูน แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในพนักงานที่ผู้จัดการนั้นปลดออกหรือเปล่า นะแต่หวังว่าไม่เพราะว่านี่เป็นคนสำคัญเพราะถ้าไม่มีคุณคำนูนผู้จัดการก็คงจะไม่เป็นผู้จัดการในแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ Nation Weekend นะครับมาดูปกของ Nation Weekend ว่าเป็นเรื่องของอะไรเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคุณนายแดงนะฮะคุณแดงคุณสุรางค์เปรมปรีนะครับซึ่ง นำทัพไปช่องห้า นะฮะเหมือนเจ้าพ่อยังมีเจ้าแม่แดงคือ จากช่องเจ็ดไปช่องห้าสิ่งที่ตลกที่สุดในเรื่องของคุณสุรางค์เปรมปรีก็คือคุณสุรางค์ก็ ยังถือหุ้นช่องเจ็ดอยู่นะฮะ แล้วไป ช่องห้าเนี่ย อาจจะทำให้รายได้ช่องเจ็ดลดน้อยลงไปมันก็กระทบกับกระเป๋าสตางค์ของคุณสุรางค์เปรมปรีเอง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยช่องห้าก็รอที่จะมีงานประกวดอย่าง Miss Universe Thailand มานานแล้วนะฮะบางทีมัน จืดๆไปนิดนึง มันก็เพิ่มความกระชุ่มกระชวยไปให้กับผู้บริหารช่องห้าได้พอสมควร เหมือนกันที่ผมสนใจมากกว่านั้นที่สุดก็คือว่า คนที่ชนะ Miss Universe Thailand แล้วก็ดาราที่นับถือคุณแดงเนี่ยเขาจะไปเล่นละครในเครือของ Exact ให้กับช่องห้า หรือเขาจะเล่นละครให้กับช่องเจ็ดแบบที่เขาปกติเล่น นั่นน่ะแหละคือนัยสำคัญคือคือดาราที่คุณแดงปั้นขึ้นมาเนี่ย โดยที่ปั้นผ่านเวทีการประกวดนางงามเนี่ย เขาจะไปเล่นให้กับคุณแดงที่ช่องห้าหรือเขาจะเล่นที่ช่องเจ็ดเหมือนตามปกติที่เขาเคยเล่น อันนั้นน่ะแหละจะมีผลต่อรายได้ของช่องเจ็ด และช่องห้า แต่ก็ ถือว่าวินวินนะเพราะว่า ในความเป็นจริงคนก็ได้ดูหมดมันก็เหมือนช่องเดียวกันนะฮะนั่งดูทางบ้านก็ฟลิปไปฟลิปมาห้ากับเจ็ด ไปดูมติชนฉบับสุดสัปดาห์นะครับก็ถือว่าสำคัญนะครับใน ในชีวิตของคนที่ร่ำรวยขนาดคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ย เจ้าของ กระทิงแดงเนี่ยร่ำรวยในอันดับ top top ของโลกนะฮะแล้วก็ top top ของเมืองไทยเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างสมถะพอสมควรสำหรับคนที่มีเงินเป็นแสนล้าน แล้วก็เป็นคนที่ low profile อย่างแท้จริง คือหลายคนนั้นมีมีเงินมากมายแต่ในที่สุดเนี่ยก็ต้องการ มีชื่อเสียงแล้วก็มีอำนาจแต่คุณเฉลียวอยู่วิทยาอยู่วิทยานั้นเป็นคนที่อย่างที่มติชนบอกว่าชีวิตลับ แสนล้าน reclusive คนนี้ นะครับเป็นเศรษฐีสไตล์เศรษฐีเก่าๆก็คือ เป็นเศรษฐีแบบว่าไม่ต้องการที่จะ go high profile ซึ่งในปัจจุบันอันนี้มีน้อยลง ไปดูเล่มอื่นๆกันบ้างนะครับสยามรัฐบอกว่าไม่สิ้นกลิ่นปฏิวัติ เรื่องปฏิวัติเต็มๆช่วงหน้านะครับที่ผมจะพูดถึง ย้อนไปฟัง quote ของบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผมเชื่อว่าปฏิวัติในรอบนี้มันเป็นเหมือนอาวุธนิวเคลียร์ที่กองทัพไม่กล้าใช้ใช้ก็หมดความชอบธรรมแล้วก็พังกันหมดมันเหมือนอาวุธนิวเคลียร์ที่สหภาพโซเวียตนั้นเคยมีแต่ว่าไม่กล้าใช้กับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ดูโลกวันนี้วันศุกร์นะครับว่าเล่นประเด็นอะไรนะครับในสุดสัปดาห์นี้โลกวันนี้วันศุกร์นะครับก็ยังจับกระแสการเมือง แล้วก็ปัญหาเรื่องของการปรองดองได้อย่างเข้าถึงประเด็นมากกว่าเรื่องอื่น พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับย้อนกลับไปฟัง quote ของบิ๊กบังอีกครั้งหนึ่งว่าพยายามจะสื่อว่าใครนั้นบงการการยึดอำนาจ แม้ตายไปแล้วก็เปิดเผยไม่ได้นะครับหากรู้วันนี้แล้วจะมีอะไรดีนะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีตประธานคมชบอก คำถามจากพลตรีสนั่นขจรประสาทซึ่งหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งวันพลตรีสนั่นก็ตอบคำถามให้กับตนเองเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดประเด็นแล้วก็ปิดประเด็นไปเองเลยก็ไม่ว่าไสหนันแล้วกันนะฮะถือว่ามีลีลาทางการเมืองที่ไม่แพ้ใครแล้วก็จุดประกาย เรื่องหลายเรื่องได้นะครับแล้วก็พยายามที่จะปิดให้เงียบแต่ว่ามันปิดไม่เงียบแล้วไงฮะเพราะว่าคุณจุดประกายขึ้นมาพลเอกสนธิก็ดันให้คำตอบในแบบที่ ไม่มีคนนั้นคาดคิดเพราะว่าคนก็คิดว่าพลเอกสนธิจะบอกว่าผมทำเอง เนี่ยรัฐประหารเนี่ยผมทำเอง นะไม่ได้วางแผนลึกซึ้งกับใครไม่ได้มี mastermind ไม่มีใครทราบยกเว้นสมาชิกคมชด้วยกัน แต่ปรากฏว่าพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินพูดอย่างนี้นะฮะเอาให้ชัดอีกทีว่าพลเอกสนธิพูดว่าอย่างไรแล้วผมไม่ได้ว่าพลเอกสนธิเลยนะฮะ ผมปรบมือให้ด้วยซ้ำไป ปรบมือให้ที่กล้าพูดความจริง ผมตั้งสมมติฐานว่าคนระดับพลเอกสนธิ ไม่โกหกประชาชน พูดความจริง คำถามที่ถามผมในวาระแรกที่พลตรีสนั่นขจรประสาทเขาถามเนี่ยนะว่าใครอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจเนี่ยทำให้รู้สึกละอายต่อตัวเองสถาบันของผมสอนให้คนรักกันและเข้าใจ รวมถึงจงรักภักดี คำถามแบบนี้ไม่ควรถามผมคำถามบางประการ เปิดเผยไม่ได้ ผมเน้นประโยคสุดท้ายนี่นะฮะพลเอกสนธิเน้นเลยว่า แม้ตายแล้วก็เปิดเผยไม่ได้ คือมันมันขนาดที่เปิดเผยไม่ได้คือพูดง่ายๆมันมันใหญ่ขนาดเปิดเผยได้แต่ว่าตาย นั่นนั่นนั่นคือตรงกันข้ามจากประโยคนั้นหากรู้วันนี้แล้วจะมีอะไรดีจริงๆรู้แล้วมีอะไรดีนะฮะ รู้แล้วจะได้เข้าใจการเมืองในภาพรวมสำหรับประเทศว่าใครอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการปรองดองไหม จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้ความปรองดองยิ่งไม่เกิดขึ้นอันนี้ผมเห็นด้วยกับ พลเอกสนธิแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ กว่าการปรองดอง ที่ต้องรู้ว่าใครสั่งยึดอำนาจสำคัญกว่าการปรองดอง นะฮะ ลองฟังเสียงพลเอกสนธิอีกครั้งหนึ่งชัดๆว่าพยายามสื่ออะไรลองฟังดูครับ
คำถามคำถามที่ถามผม ในในวาระแรก ผมรู้สึกละอายต่อตัวเอง สถาบันผมสอนให้คนมามีแต่ความรักมีความเข้าใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งที่สุดในชีวิต คำถามนี้ไม่ควรมาถามผม ก็ยังตอบได้เช่นเดียวกันกับที่คณะ ของทางด้านสถาบันปกเกล้าที่ถามครับว่าผมคงตอบไม่ได้ คำถามบางประการตายแล้วก็ตอบไม่ได้ นะครับ
มันไม่ใช่หลุดธรรมดาฮะมันหลุดในแบบที่กู้ไม่กลับนะฮะแล้วก็ปรบมือให้พลเอกสนธิและพลตรีสนั่นอีกรอบหนึ่งที่ชงไปชงมาเสร็จแล้ว เผลอๆเสียทั้งคู่นะฮะในรอบนี้บางเรื่องเนี่ยมันจบไปแล้วก็ปล่อยให้จบไปเถอะนะฮะพอผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมาเปิดอีกครั้ง คนอื่นเขาก็เลยอยากเล่นต่อเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาคิดอยู่ในใจอยู่ลึกๆเหมือนกันมันก็แค่นั้นนั่นแหละ ไปดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ เรื่องของเงินเฟ้อเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันเยอะตอนนี้เนี่ยจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในวันที่หนึ่งเมษายน ทางอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันเป็นวันละสามร้อยบาทเนี่ยพบว่าต้นทุนค่าแรงมีสัดส่วนในโครงสร้างการผลิตสินค้าเพียงแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับพลังงานเนี่ยนะฮะพบว่าสินค้าบางประเภทแทบไม่ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการการขายเลยคือผลกระทบพลังงานเนี่ย มีเพียง ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนื่องจากต้นทุนการผลิตนั้นมีค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงเพียง ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้ค่าเชื้อเพลิงไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าอาหารใช้ค่าเชื้อเพลิงประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นบรรดาผู้ประกอบการที่จะรอจังหวะขึ้นราคาสินค้า ถ้าเกิดค่าแรงขั้นต่ำคุณไม่ได้รับภาระในส่วนนั้นที่เพิ่มขึ้นและคุณไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงมากนักกรุณาอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าตอนนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเข้าทางฝ่ายค้าน อย่างไรก็ดีทางรองประธาน หอการค้าคุณพรศิลป์พัชรินตนกุลเขาเตือนว่าปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับพม่าและก็เวียดนามเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำที่สองประเทศนั้นต่ำกว่าแล้วก็ที่พม่าและเวียดนามอาจจะได้สิทธิพิเศษทางการค้าหรือ จี เอส พี มากกว่าไทย นะครับอันนี้ก็น่าสนใจต้องฟังไว้เหมือนกันเพราะว่าบางทีบริษัทข้ามชาติเขาก็ เลือกเยอะเรื่องมากนะฮะ พอเปลี่ยนอะไรนิดนึงเนี่ยเขาก็เลือกที่จะ ย้ายฐานการลงทุนอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดไว้แต่ว่าอย่างไรก็ดีไอ้สามร้อยบาทมันก็ควรจะถึงเวลาแล้วนะฮะขึ้นได้กนง.ก็ให้สัญญาณว่าเงินเฟ้อมันเป็นปัจจัยเสี่ยง ที่ไม่ได้น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ นะครับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อนั้นปรับลดลงจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ในประเทศที่ล่าช้ากว่าที่ได้มีการคาดการไว้ แล้วสินค้าเกษตรเนี่ยนะถ้าคุณดูหลายผลิตภัณฑ์จริงแล้วราคาก็ถูกลงนะฮะ Final Product และ Immediate Product ของสินค้าเกษตรก็ถูกลงภาวะความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อมีไม่มากนะแต่แบงก์ชาติเขายังมอนิเตอร์อยู่แต่ว่ามีไม่มากกลับห่วงเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมากกว่า ตัวเลขการฟื้นตัวของเศรษฐกิจตอนนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาเชื่อว่าปีนี้โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หอการค้าเชื่อว่าโตได้ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแบงก์ชาติเขาให้ตัวเลขเงินเฟ้อปีนี้เนี่ยอยู่ที่ เข้าใจว่าเพิ่มขึ้นไปถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินเฟ้อธรรมดาเงินเฟ้อพื้นฐาน สองจุดสี่ อันนี้สูงกว่าเดิมก็จริง นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เกินเป้า จี ดี พี แบงก์ชาติปีนี้ให้ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Goldilocks ฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกฮะแล้วก็ แพงในระดับพอประมาณประมาณนั้นแล้วกันถ้าไม่มีสงครามในอิหร่าน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose ถ้าจะคิดแบบไม่ต้องกลัวกันไปมากๆก็คือฟังซาอุดิอาระเบียเอาไว้เพราะว่าซาอุดิอาระเบียเขาก็ออกมายอมรับว่าถ้าเกิดสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั้นรุนแรงไปมากกว่านี้เขาพร้อมที่จะ ช่วยเหลือ ในการปั๊มน้ำมันเข้ามาในระบบให้มี supply มากขึ้นนะครับให้มีอุปทานมากขึ้นในระบบ มากถึงร้อยละยี่สิบห้านะฮะ ของยอดอุปทานทั้งหมดซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้มากแค่ไหนคือซาอุดิอาระเบียในมุมหนึ่งเขาก็เป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาเขาก็พยายามที่จะให้ความ มั่นใจ นะฮะให้ประชาชนให้ผู้บริโภคให้บรรดากองทุนต่างๆมีความไว้วางใจว่าเฮ้ยถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดรบจริงเนี่ยอิหร่านถูกบุกจริงอเมริกาอิสราเอลนั้นถล่มอิหร่านจริงเนี่ย น้ำมันมันจะไม่แพงมากไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่เพราะเขาสามารถช่วยได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงถึงเวลาอิสราเอล บุกอิหร่านเนี่ยซาอุดิอาระเบียจะสามารถพยุงให้ราคาน้ำมันไม่สูงไปกว่านี้ทำได้แค่ไหนทำให้น้ำมันไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้หรือเปล่า นะการกระทำมันจะพิสูจน์เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเพียงคำสัญญาที่ได้จากรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย แล้วเขาอาจจะต้องพูดเพื่อให้คนนั้นไม่กลัว และให้คนนั้นอาจจะยอมรับว่าอเมริกาและอิสราเอลนั้นบุกอิหร่านได้แล้วไม่เป็นไรราคาน้ำมันไม่แพงมาก อาจจะเป็นการเสนอความคิดเห็นในมุมนั้นก็ได้สำหรับรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียก็ลองรอดูกันต่อไปฮะว่าซาอุดิอาระเบียนั้นจะเป็นพี่ใหญ่ในการปล่อยน้ำมันที่เขามีอยู่ในคลังน้ำมันของเขาทั้งหมดออกมาเนี่ย เพื่อช่วยสถานการณ์ในตลาดโลกได้ขนาดไหน Daily Quote ในวันนี้นะครับจะไปกันที่ คุณใจอึ้งภากรนะฮะพูดถึงดร.ป่วยอึ้งภากรผมไปดึงมาจากบทความของคุณใบตองแห้งลงในบล็อกของคุณใบตองแห้งที่นี่ในเว็บ ของ Voice ที วี คือก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องต่างๆที่พูดอยู่ในวันนี้นะฮะแต่ว่าโอเคผมว่าน่าสนใจคุณใจอึ้งภากรเขียนบอกว่า พ่อผมไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า แต่มองตัวเองว่าเป็นพุทธ อย่างไรก็ตามนี่พูดถึงดร.ป่วยนะฮะ มาจากลูกของดร.ป่วยนะฮะคุณใจอึ้งภากรนะฮะ ตั้งแต่ผมจำได้พ่อผมไม่มีพระพุทธรูปในบ้านไม่เคยไปวัดเพื่อพิธีศาสนาไม่เคยตักบาตร แต่ตอนอายุก่อนเคยบวชเพื่อพ่อแม่หนึ่งวัน ผมสรุปว่าเป็นการเป็นพุทธของพ่อคือเรื่องปรัชญาไม่เกี่ยวกับพิธีและสถาบันศาสนา Daily Pick ในวันนี้ต้องพูดถึงสิ่งที่นายกรัฐมนตรีช่วงนี้อาจจะอาจจะไม่ลืมแต่ว่ามันอาจจะมี priority อื่นนะฮะเรื่องปรองดองเรื่องน้ำท่วมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องสสร เรื่องอื่นๆที่นายกอาจจะให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ผมแค่ นั่นนิดเดียวเพราะว่าเขาอุตส่าห์เขียนจดหมายเปิดผนึกเจ็ด แปดคนนะฮะ นำโดยคุณสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ แล้วก็นางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะฮะดาตอร์ปิโดแล้วก็คุณสุรชัยแซ่ด่านสองคนนี่เป็นผู้ นักโทษคดี หมิ่นนะฮะหนึ่งหนึ่งสองที่สังคมรู้จักกันมากที่สุดแต่จริงๆแล้วมีหลายคนนะฮะคุณวราวุฒิฐานังกรคุณเลอพงศ์วิชัยคำมาศคุณสุริยันกกเปื่อยคุณณัฐสัตยาพรพิสุทธิ์ คุณเสถียรรัตนวงศ์แล้วก็คุณวันชัยแซ่ตันนี่คือแปดคนที่เขียนจดหมายถึงนายกให้ช่วย ให้ช่วยเดินหน้า ขอ พระราชทานอภัยโทษ เขาอยู่ใน เรือนจำมานานแล้วนานเกินทนแล้วแล้วก็ยอมสารภาพยอมขออภัยโทษแล้วแต่ขอให้นายกช่วย ดันให้ เรื่องมันขึ้นไปเร็วนิดหนึ่ง นะฮะไม่งั้นถึงเวลาก็ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนี่คือ จริงเรื่องนี้สำคัญนะฮะ ในมุมหนึ่งเนี่ย สำคัญสำหรับชีวิตของคนที่ทอบนี้คือพูดง่ายๆคือไปลำบากและในที่สุดอาจจะตายในคุกก็ได้ นะเรื่องใหญ่มี priority ที่สำคัญอะไรมากกว่าชีวิตของมนุษย์ สรุปท้ายรายการนิดนึงนะฮะตกลงแล้วท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าผู้จัดการกำลังปลดพนักงานตอนนี้ ได้ข่าวว่าหลายร้อยคน ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แต่ว่าท่านผู้ชม วี หนึ่ง เชื่อ วี สอง ไม่เชื่อนะฮะว่าเขาเขากำลัง downsize ธุรกิจ เพราะธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์นั้น กิจการไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ดูข้างล่างของจอ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันจันทร์นะครับ ติดตามรายการ World Update วันนี้